ก็ใจฟูมากๆแล้วค่ะ
ครั้งที่แล้วที่ออมมาแล้วก็บอกว่าตอนนั้นบอกว่าคุณแม่สอนว่าดังแล้วอย่าเหลิง ใช่ไหมคะตอนนี้แม่ก็ยังบอกอยู่
อืม อันนี้แม่ก็ยังบอกอยู่คอย
อืม
เอาว่ามันต้องมีการแบบเตือนสติเรื่อยๆเนาะเราไม่รู้ตัวหรอกว่าเวลาเราเหนื่อยแล้วเราจะแบบกลายร่างกลายร่างเลยนะ
อืม
กลายละ
กลายร่างเป็นก็อดซิลล่าเหรอ
ใจโอ้ คือเราก็ไม่รู้เลยเพราะว่าแบบมนุษย์เนาะบางครั้งแบบเวลาเหนื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องคอยมีแม่เตือนสติ
มันบอกว่าบางทีก็คือมีโทรถามเพื่อนเพื่อนสนิท
อืมนัดเจออะไรอย่างเงี้ย
ว่า เออ
นัดเจอว่าแบบเอ้ยเรายังโอเคอยู่หรือเปล่า
เรายังเหมือนเดิมไหม
ใช่
อื
แต่ก็คือจริงๆถามเพื่อนก็อาจจะยากเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ไม่ได้ไป
ม
hang out กับเพื่อนเหมือนสมัยก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้านอกจากเพื่อนก็จะมีคนในครอบครัวคนใกล้ตัวเรานี่แหละค่ะที่แบบ อืมรู้ว่าเราเป็นยังไงบ้างนะตอนนั้นก็คอยถามไถ่กันว่าแบบเออโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าให้เราแบบมองตัวเองอะคะรู้สึกว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหม
ก็มีความอดทนเพิ่มขึ้นแบบว่าในเมื่อเราทำงานเยอะเนาะเราก็ต้องมีมีความควบคุมอารมณ์ให้ได้มากขึ้นมีความอดทนมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
หลิงอะคะ